สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับบ่าวบรรลุอีกแล้วครับ กับบรรยากาศตอนแลงของวัน เสาร์ที่หนึ่งครับเดือนมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาอยู่นี่ก็สิบแปดนาฬิกาพี่น้อง ตะเว็นกำลังสิตกดิน บรรยากาศนำทุ่งไร่ทุ่งนาครับตอนแลง บ่าวบรรลุพาเลาะครับ บรรยากาศตะเว็นกำลังตกดินครับอากาศเมืองบรรยากาศดี ดีครับ อากาศเย็นสบาย ตกแลงมากครับแต่ว่าตอนกลางเว็นร้อน ร้อนเป็นตาหน่ายพี่น้อง ตกแลงมา บรรยากาศดีครับ บ่าวบรรลุพาเลาะครับ กับบรรยากาศตอนตะเว็นกำลังตกดินครับเวลาอยู่นี่ก็หกโมงแลงครับ ของวันเสาร์ที่หนึ่งครับ เดือนมีนาคม ค่ำแล้วพี่น้อง เสียงนกกระเบ้าก็ฮ้อง ฝูงวัวกำลัง สิเข้าคอกครับ บ่าวบรรลุพารอครับ กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาตอนแลงครับตะเว็นกำลังตกดินครับ ฝากด้วยครับฝากกดติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดได้เลยครับ กติภาพพี่น้องเมืองบรรยากาศตอนเช้าตอนแลงครับ บรรยากาศน้ำทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามเราด้วยครับ ก็อยู่ดีมีแห้งครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับมีแต่รวยรวยครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามา ติดตามชมนะครับ มาดูกับติดท้ายบรรยากาศให้เมืองยังสี่แหละครับ บรรยากาศตอน น้ำทงไห้ทงหน้าครับตอนเช้าตอนแรกครับ สำหรับแรกนี่ก็ตรงกับวัน เสาร์ที่หนึ่งครับเดือนมีนาคมครับเวลาอยู่นี่ก็สิบแปดนาฬิกาครับ บ่าวบรรลุพารอครับ ตะเว็นก็ตกดินแล้วพี่น้อง ค่ำมาอากาศเย็นสำบายครับ แต่ว่าตอนกลางเว็นนี่ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเป็นตาหน่าย แดดคักแดดแน่พี่น้อง บ่าวบรรลุพาเลาะครับ ฝากกดติดตามให้ได้ด้วยครับ ช่องบ่าวบรรลุตากแดดครับ กะสิพาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนำทุ่งไร่ทุ่งนาตอนเช้าตอนแลงครับ สิพยายามถ่ายเบิ่งซุมื้อล่ะครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวบรรลุแหน่เด้อครับ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบกว่าท่านครับ ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ